โยโยโย11โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางจะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์ พี่เจเลือกเกมเวลา4ทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ทีมบ๊วยนะครับแมนซิตี้ 43 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เกมล่าสุดในลีก บุกแพ้แมนยู 0-2 นะครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังฟอร์มแย่นะครับบุกไปแพ้โบโดกลิมแบบพลิกล็อกสุดๆ 1-3 ครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าหมดสิทธิ์ใช้งานตัวเจ็บเยอะนะครับโดยเฉพาะเกมรับอย่างสโตนกวาดิโอนดีอาสนูเนสนิโก้ก็เจ็บแล้วก็โควาชิตรวมไปถึงซาวินโยก็ยังไม่พร้อมนะครับตัวหลักก็ประตูดอนนารุม่าครับเกมรับมาร์คเกอีตัวใหม่เนี่ยอาจจะได้สตาร์ทเลยนะครับเพราะว่าจะเล่นได้เลยครับส่วนที่เหลือแบร์โดซินวาที่แบนในยุโรปน่าจะกลับมาทิเจนี่ไรเดอร์2ตัวรุกอย่างองตวนเซเมนโยกับเจมี่โดกูน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับเออร์ลิงเบลฮาลันครับโดยมีแชร์กีกับโฟเดนเป็นตัวสอดแทรก
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่วูฟจมบ๊วยมี 8 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 16 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลมา 0-0 นะครับร็อบเอ็ดเวิร์ดยังหมดสิทธิ์ใช้งานชองเบลกากับโตติที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็มอสเกราซานติโบโนเครชชี่เกมรับตรงกลางมีชูอัลโกเมสอันเดรนะครับมีเจ้าหนูมาติอุสมาเน่แนวรุกก็โตซินควางฮีชานเยอร์เกนสตาร์ลาเซนนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยซิตี้บุกถล่ม 4-0 ตามหน้าเสือแมนซิตี้ยังเป็นต่อท่วมท้นนะครับอย่างที่บอกไปซิตี้แพ้มา 2 เกมติดใน 2 รายการส่วนวูฟเองจะว่าไป 4 นัดหลังสุดไม่แพ้นะครับชนะ 1 เสมอ 3 แต่พอไปดูแต้มเนี่ยแม่โอกาสรอดก็ยากและเกมนี้พี่เจตมองว่าซิตี้เนี่ยอัดอั้นมาด้วยนะครับจากการแพ้มา 2 เกมติดและยิ่งเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวรุกก็ยังอยู่กันครบนะครับเซเมนโยโดกูอย่างเงี้ยแม่วัดใจแมนซิตี้ดีกว่าครับพี่เจตมองว่าวันนี้วูฟเอาไม่อยู่ซิตี้การันตีแน่ 2 ประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย